สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม FC ที่ถามว่า ใช้โปรแกรมอะไรทำ วิดีโอที่ลงคลิป reel กับคลิป short ผมใช้ VEGAS Pro 21 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วก็ทำงานได้ สบายๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็พาทำกัน โอเคนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา รอกันสักพักหนึ่ง ตรงนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ผมจะตัดคลิปวิดีโอไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เมื่อได้โปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็จะเลือกไปที่ตัว9x16 นะครับ ปกติถ้า 16x9 ก็จะเป็นวิดีโอทั่วๆไป แต่เราจะทำ วิดีโอคลิป short แล้วก็คลิป reel นะครับ เราต้องใช้ตัว 9x16 กดไปตรงนี้เสร็จแล้วก็ข้างล่างนี่ครับ กดเลย จะขึ้นมาเป็นหน้านี้สี่เหลี่ยม พื้นผ้าแบบยาวสูงตั้งนะครับ เป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วพอเราเลือกวิดีโอนะครับ ไปเลือกวิดีโอเนี่ยไปที่ตรงนี้ เราเลือกวิดีโอเรามี2แบบนะครับ แบบแนวตั้งกับแบบแนวนอน ผมจะยกตัวอย่างแบบแนวนอนก่อน เราดึงแบบแนวนอนเนี่ยลงมานะครับ พอลงมาแล้วคราวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะบอก yes กับ no นะ เรากดตัว yes แล้ววิดีโอมันจะออกเป็นหน้าใหญ่ ถ้ากดตัว no วิดีโอจะเข้ามาตามช่องหน้านี้ลองดู ดูนะครับ เห็นไหม ช่องหน้านี้ยังอยู่เหมือนเดิมแต่วิดีโอมันจะเล็ก วิธีการทำให้วิดีโอมันใหญ่ขึ้นมาเต็มหน้าจอได้นะครับ กดไปที่สี่เหลี่ยมนี้ ที่เข้าไป เราจะได้หน้าอย่างนี้นะครับ เราได้หน้าอย่างนี้เสร็จแล้วคราวนี้วิธีการนะครับ จุดตรงกลางเนี่ย คลิกขวานะ ลงมาที่ตัวนี้ครับ แล้วเราก็จะได้แนวตั้งเริ่มขยับออกนิดหนึ่งเห็นไหม เราได้อย่างนี้เลย อันนี้คือการทำให้วิดีโอออกมาเป็นแบบแนวตั้ง สำหรับ VEGAS Pro 21 นะครับง่ายๆ ใกล้ด้วยวะ แล้วคราวนี้มาดูกันว่า เวลาเราเก็บงานนะครับ เราก็จะเห็น ตัวเวลาของวิดีโอ อันนี้คือเวลาของวิดีโอนะครับ 18 วินาที แต่ถ้าคลิปของเรายาวขึ้นมานะครับ เราอยากรู้ว่ายาวแค่ไหนเราเลื่อนตัวนี้มาปุ๊บเราจะเห็นเลย39 วินะครับ เลื่อนไปอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นตามเวลานั้น เราต้องการ1นาทีแล้วก็1นาที แต่1นาทีลงคลิป short ไม่ได้นะครับ เราใช้50 กว่าวินะครับ เพื่อจะไปลง YouTube Short หรือถ้าเป็นของ Facebook คลิป reel เราจะใช้ยาวได้นะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาเราเปิดมันก็จะทำงานอย่างนี้ คราวนี้ เรามาดูวิธีการ ซูมวิดีโอให้ใกล้ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ การซูมวิดีโอนะครับเราขยับเข้าได้อย่างเงี้ย นะครับ เราจะเห็นใกล้อย่างนี้ได้เลยการซูมวิดีโอเห็นไหมเดี๋ยวผมขยับของนิดหนึ่งนะ อย่างนี้ซูมได้เลย ถ้าเกินไม่ได้นะครับต้องดูขอบข้างบนด้วยขยับลงมา อันนี้วิธีง่ายๆและวิธีการเอาออกอันนี้มาดูกัน วิธีการเอาออก ให้เราค่อม ไอตัวนี้มานะครับ วิธีการเอาออกให้เราค่อมตัวนี้มานะครับ ค่อมตัวนี้มาถึงนี่ปุ๊บเราก็จะได้เวลาตามนี้นะครับ58 วิ.03นะครับตอนนี้วิธีการเอาออกก็ไปที่ตัวออกตัวนี้ เสร็จแล้วคราวนี้วิธีเลือกของเรานะครับ เราจะเลือกไฟล์ไหนก็ได้จะเป็นตัวนี้หรือจะเป็น ของ Vegas หรือจะเป็น MP4 นะฮะเลือกได้หมด พอเราเลือกไปหนึ่งตัวนะครับเลือกไปเลยเลือกตัวนี้ก็ได้ เสร็จแล้วให้เราไปที่ตัว นี้นะครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้ววิดีโอมันจะเป็น1922 1920 กับ 1080 แต่คราวนี้เราจะแก้ไขตรงนี้เพื่อจะให้เป็นแนวตั้งเรากดข้างบนนะ แล้วก็ติ๊กตัวนี้ และแก้ไขข้างหน้านี้ให้เป็น 1080 สลับกันกับตัวนี้นะครับตัว 1920 เอาไปไว้ด้าน หลังนะครับโอเค เปลี่ยนนะครับ 1080 เสร็จแล้วตัวด้านหลังนี้ก็เป็น 1920 แค่นี้ครับกดโอเคไป คราวนี้เราก็ ปริ้นวิดีโอออกได้มาดูกันนะครับ โอเคนะครับวิดีโอเริ่มทำงาน เก็บตามที่เราต้องการแล้วเห็นไหมก็จะเป็นแนวตั้งอย่างนี้ ก็จะสามารถเอาไปลงใน คลิป reels หรือ คลิป shorts ของ YouTube ได้ตามปกตินะครับ สำหรับหลายๆท่านถามมานี่ผมจะไม่เก็บนะครับผมทำให้ดูเฉยๆโอเคก็เป็นการจบไปนะครับถ้าอย่างอื่นถามได้นะครับ Vegas ผมใช้มาประมาณสัก10 ปีแล้วนะครับเข้าใจดีตั้งแต่รุ่นเก่าๆอันนี้ก็เป็นตัวใหม่สุดขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ